คนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจวางลงเอาไว้ตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ราชินีถือถ้วยค่ะ จะ High Priestess นะคะ อืม สามไม้ พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของคนเกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุไฟค่ะ ถ้าดูตรงนี้แล้วเนี่ย เหมือนกับว่าในณเวลานี้ตัวของคุณเองนะคะ กำลังวางแผนเรื่องของการขยับขยายนะ วางแผนเรื่องของการเดินทางนะคะ การงานการเงินการ เอ่อ ก้าวไปในจุดที่ตัวของคุณเองตั้งใจนะคะ คือแสวงหาโอกาสมานานแล้วนะ เราก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ ในณเวลานี้ตัวของคุณเองก็เลยกำลังที่จะเดินไปตามเส้นทางที่ตัวของคุณนั้นมองแล้วว่ามันเป็นทางที่ใช่ของคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่เด่นๆนะ แล้วนะคะในณเวลานี้เนี่ยนอกจากการที่คุณจะเดินทางไปตาม เอ่อ เป้าหมายนะคะของคุณแล้วน่ะ ลึกๆในใจของคุณน่ะก็ยังคงมีความกังวลนะ อืม เพราะว่าราชินีถือถ้วยอะค่ะที่ขึ้นมาตรงนี้นะ ยังคงมีความกังวลกับ บางอย่างที่ตัวของคุณเองก็กลัว เพราะการเดินทางนี้เป็นการเดินทางบางคนคือไกลบ้านนะคะ บางคน เอ่อ เดินไปในเส้นทางที่คุณยังไม่เคยเดินไป ก็เรียกว่ามันเป็นความท้าทาย ก็เลยมีความกังวลเกิดขึ้นในใจ นี่คือพลังงานของคุณ อ่ะ แล้วเรามาดูพลังงานของเขานะ ใบแรกนะคะ เด็กถือดาบ Judgment แล้วก็ ราชาถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็พลังงานของคนธาตุดินนะ เอ่อ จากพลังงานของเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงนี้ตัวของเขาเองเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ถ้าไม่เก็บเนื้อเก็บตัวก็เรียกว่าไม่อยากที่จะ พูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ อะไรกับใครเลย อืม ไม่เว้นแม้กระทั่งคุณนะ เพราะบีมองว่ามันเป็นพลังงานที่เขาเองไม่พร้อมคุย นะคะ ไม่พร้อมคุย ไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์ ไม่พร้อมที่จะทำงาน ไม่พร้อมที่จะเจรจาติดต่อในเรื่องของธุรกิจ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ในณเวลานี้ตัวของเขาเองเหมือนรอนะคะ รอให้อะไรบางอย่างมันผ่านพ้นไป เพราะว่าราชาถือเหรียญที่ออกมาเนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวของเขาเองในณเวลานี้ เหมือนคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ เพราะปกติแล้วเขาจะเป็นคนนิ่งนะคะ เป็นคนนิ่ง เป็นคนใจเย็น อืม เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น ถ้าหากว่าเขาพูดเขารับปากคือเขาต้องทำได้ แต่ทีนี้พลังงานออกมาในลักษณะที่เขากลัวว่าถ้าเขารับปากแล้วเขาจะทำได้ไม่สำเร็จ มันเลยออกมาเป็นพลังงานที่เขาฝืนใจตัวเองนะคะ ไม่กล้าที่จะก้าว ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะตอบตกลง อ่า นี่คือพลังงานเด่นๆของเขานะ เอ่อ ถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนกันตรงที่คุณเองก็มีความกังวลในใจลึกๆกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ตัวของเขาเองก็มีความกังวลกลัวนะคะ ในการสัญญาในการรับปาก เพราะกลัวว่าจะทำไม่ได้ ค่อนข้างมีความกังวลด้วยกันทั้งคู่นะ อ่ะ เรามาตอบคำถามกันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นิดนึงก็แล้วกันนะสิบไม้ เจ็ดดาบ อืม สี่ไม้ เจ็ดเหรียญ เจ็ดไม้ แล้วก็ หกเหรียญ พลังงานในความสัมพันธ์ บีว่าตอนนี้คือนิ่งกันอยู่จริงๆนะ อืม ถ้าเราเปรียบเทียบกับพลังงานของเขาอะค่ะ ที่ออกมาเนี่ย คือเขาอะในตอนนี้คือไม่พร้อมคุยกับคุณ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีประเด็นหรือมีปัญหาอะไรกันก็ตาม แต่บีมองว่าปัญหาหลักๆที่มันเป็นประเด็นกันและทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องนั่นคือเรื่องของการงานการเงินนะคะ บางคนนะก็รักกันมาดีๆ เพราะว่ามันมีไพ่ของความเป็นครอบครัวนะ บางคนคือเป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลามีเรื่องของการงานการเงินเข้ามาทีไร มักที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องทุกที อืม เพราะมันเหมือนกับมันมีความห่างไกลกันนะคะ มีความห่างไกลกันในณเวลานี้ มันอาจจะเป็นไปได้ตรงที่ว่าตอนแรกอยู่ใกล้กัน แต่ทีนี้ตัวของคุณเองมีเรื่องราวที่ต้องเดินทางนะคะ การเดินทางอาจเป็นฝั่งคุณก็ได้หรืออาจเป็นฝั่งเขาก็ได้ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบพลังงานหน้าไพ่วันนี้คือฝั่งของคุณนะคะ ที่ได้มีการเดินทาง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันดูเหมือนหลังจากที่ตัวของคุณเองนะคะ ได้มีการเดินทาง ได้มีการขยับขยาย ได้มีการโยกย้ายกับเขานะคะ ก็เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า มัน ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลานะคะ ไม่ตรงกัน อ่า ไม่ใส่ใจกันนะคะ ไม่ถนอมใจกัน ทุกอย่างเหมือนพูดแล้วก็เป็นคำพูดที่มันทิ่มแทงใจ โดยเฉพาะเขา เพราะนะคะ ราชาถือเหรียญใบนี้เป็นคนที่พูดบางครั้งคือทิ่มแทงใจ แม้ว่าก่อนอันนี้เขาจะเป็นคนพูดนิ่งๆนะคะ เขาจะดูเป็นคนที่รักษาคำพูด ก่อนหน้านี้นะอ่ะดูเป็นคนตรงไปตรงมาในเรื่องของคำพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนพูดจาดี แต่เวลามีประเด็น เวลามีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เวลามีความใจร้อนนะคะ เกิดขึ้น ตัวของเขาเองก็มักที่จะหลุดคำพูดที่ไม่ดี แล้วก็ไม่รักษาน้ำใจ จนในณขณะนี้นะคะ สิ่งหนึ่งเลยอ่ะ บีก็มองว่าอาจเป็นคุณก็ได้นะคะ อาจเป็นคุณที่หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ค่ะ เพราะฝั่งของเขาดูเหมือนไม่มีการพูด ไม่มีการแก้ไขหรือว่าอะไรเลยกับสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เอ่อ เพราะว่ามันมีไพ่ของการเทความสัมพันธ์ ไพ่ของการพักความสัมพันธ์ขึ้นมา อืม เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยเดินไปกันจนสุดทางแล้วจริงๆนะคะ พยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันเป็นความมั่นคงในความสัมพันธ์แหละ แต่มันไม่สามารถที่จะไปได้แบบตลอดรอดฝั่งนะคะ ประเด็นที่มีกันเนี่ย บีมองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะ แต่มันเกิดขึ้นสะสมนะคะ จากระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือบางทีมันอาจจะเกิดตั้งแต่การที่ไกลกันในครั้งแรกๆก็ได้ในความสัมพันธ์ เพราะบีมองว่าบางคู่บางคนนะคะ แม้ว่าจะมีความเป็นคู่ของกันและกันอยู่แล้วในณเวลานี้นะ แต่มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ช่วงเวลาที่การงานมาเป็นอุปสรรค ให้ไกลกันออกไป ไม่ว่าจะไกลกันกี่ครั้งก็ตาม แต่ดูเหมือนทุกๆครั้งนะคะ มันจะมีประเด็นทุกครั้งเลย แต่พอเวลากลับมาอยู่ด้วยกัน มันปกติ อืม กลับมาอยู่ด้วยกันกับเวลาห่างไกลกันนะคะ มันคนละโมเมนต์กันเลยนะคะ ทุกอย่างมันก็เลยดูเหมือนว่า คล้ายว่ามันจะดี อ่ะ คล้ายว่ามันจะดี แต่สุดท้ายแล้วมันก็พังนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานหน้าไพ่ในส่วนของเรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ย มันจึงเป็นความอึดอัดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไปต่อกันได้ยากจริงๆ แต่ก็ยังคงอยู่ในใจของกันและกัน อ่ะ เรามาตอบคำถามนะคะ มาดูซิว่าคนที่คุณคิดถึงคนนี้นะคะ ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม จูรินี่นะ เก้าดาบ อืม The Chariot ไกลกันจริงๆค่ะ บางคนมีความแตกต่างจากกันนะ อ่ะ สิบเหรียญนะคะ คือจริงๆแล้วบีว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันก็ยังคงเป็นคุณนะ เจ็ดถ้วยนะคะ หน้าไพ่แบบนี้ เอ่อ The Emperor หน้าไพ่แบบนี้ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามที่มาในเรื่องของชู้สาวนะคะ ที่มีเลยคืออีโก้ อ่า ทิฐิในใจนะคะ ความเป็นตัวเองทั้งของคุณแล้วก็ของเขา แต่ถ้าที่ผ่านมาบีมองว่าคุณมีราชินีถือถ้วย ตัวของคุณเองนะคะ ก็มักที่จะยอมให้กับเขา แต่พลังงานของเขามีราชาถือเหรียญ แล้วเรามาเจอ The Emperor ด้วย มันจึงเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาคนนี้ในบางครั้งถ้าไม่ยอมคือไม่ยอมเลยจริงๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ แต่ในความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณในณเวลานี้ ตัวของเขาเองยังหวังและปรารถนาที่จะได้มีการเดินทางกลับมาพบมาเจอกันค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ สิบเหรียญใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองนะคะ ก็ยังคงมีความตั้งใจที่อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นี้กลายเป็นความมั่นคงของกันและกันในระยะยาว ถ้าหากว่าใครเป็นครอบครัว ความรู้สึกของเขาก็ยังคงเป็นครอบครัวกับคุณ ถ้าใครนะคะเป็นแฟนกัน เอ่อ ความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณก็ยังคงเป็นแฟนกัน แต่ตรงนี้นะคะ The Emperor ที่ออกมาในลักษณะแบบนี้น่ะ บีย้ำเลยนะว่าเขาเองอะค่ะในณเวลานี้คือ เอ่อ ไม่สามารถที่จะให้เหตุผลกับสิ่งที่เขาพูดนะ เขาไม่สามารถที่จะให้เหตุผลกับสิ่งที่เขากระทำ เพราะดูแล้วเหมือนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของอารมณ์แล้วก็ไม่ได้มีการเคลียร์กันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองตรงนี้นะ ดูเหมือนเขารอเวลานะคะที่เขาเอ่อรวบรวมความกล้า บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ แม้ว่าเขาจะดูเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองเนาะ แม้ว่าเขาจะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ในเรื่องของความรักกับคุณน่ะ เก้าดาบมันขึ้นมา บีก็มองว่าตัวของเขาเองค่อนข้างที่จะกังวลค่ะ แต่ตอนนี้ตัวของเขานั้นเหมือนกำลังรวบรวมนะคะ สิ่งที่เขาต้องการที่จะพูด สิ่งที่เขาต้องการที่จะสื่อสาร เพราะความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณนั้นมันค่อนข้างชัดเจนว่า ตัวของคุณเองยังคงเป็นเป้าหมายนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้เป็นเด็กถือไม้นะ คุณนะคะยังคงเป็นเป้าหมายของเขานะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะจะมีสถานการณ์บางอย่างเนาะทำให้ทุกๆอย่างมันต้องนิ่งกันไปนะคะ ถึงแม้ว่าโชคชะตาจะยังไม่เข้าข้างในความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวของเขาเองนะคะก็หวังว่าในอนาคตนะคะโชคชะตานะคะจะเข้าข้างนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้ง เพราะใจของเขาเองในณเวลานี้แม้ว่าจะมีเรื่องราวผิดใจกัน แต่ตัวของเขาเองก็ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม อ่า มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ บอกความในใจแน่นอน อย่างที่บีพูดไปแหละว่าเขาเองกำลังรวบรวมความกล้าหรือกำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะพูดจะบอกบางอย่างกับคุณน่ะ คือบีอะบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองอะจะพูดความในใจกับคุณแน่นอนนะคะ อืม เพราะเขามั่นใจว่าคุณนะคะเป็นคนที่ใช่ของเขาแล้วจริงๆนะคะ เออบีว่าน่าจะได้มีการเดินทางมาหากันนะ ไพ่ใบนี้เป็นการเข้าหากันนะคะ เหมือนเขารอเวลานะ รอเวลานะคะที่จะได้มีการมาพบมาเจอกันจริงๆ อืม แต่ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ฝันนะคะ ทำได้เพียงแค่คิด ทำได้เพียงแค่จินตนาการเอาไว้ก่อนนะ เพราะเขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำให้ความสัมพันธ์นั้นพังทลายนะคะ เขารู้ว่าการที่เขาไม่พูดกับคุณตรงๆในวันนั้นนะ เราใช้อารมณ์นะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ มันทำให้ทุกอย่างนะมันแย่ แต่ตอนนี้คือเขากำลังอดทน เขากำลังอดทนแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่จะก้าวต่อไปกันในอนาคต เพราะ เขามั่นใจว่าคนที่เขานะคะอยากจะเดินเคียงข้างก็คือคุณ นะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกในณเวลานี้ที่มีให้กับคุณนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูพี่นางฟ้า คุณและเขาพี่นางฟ้าบอกว่ามาเจอกันน่ะเพราะพรหมลิขิตนะอ่ามาเจอกันนะคะเพราะกามเทพแผงสอนรัก พลังงานของคนเก่าที่ยังวนเวียนนะคะหากันอยู่ยังคงมีการส่องมีการมองนะคะยังไงก็จะได้กลับมาเป็น New Love ของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะความสัมพันธ์จะไม่มีสถานะไปแล้วนะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ จะได้กลับนะคะมามีสถานะที่มั่นคงอีกครั้งค่ะ ความจริงบางอย่างจะปรากฏออกมานะคะ ซึ่งบีก็มองว่าก็น่าจะเป็นความในใจที่เขาเองอยากจะพูดกับคุณ การห่างกันไปแบบกระทันหัน จะมีการกลับมาหากันแบบกระทันหันนะ สิ่งที่ยังเก็บซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเมื่อถึงเวลาค่ะ ทุกอย่างนะ มันก็จะเปิดเผยออกมานะคะ อ่า มาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ ราศีพฤษภนะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เจ็ด คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบ คนที่เกิดวันที่สิบหก ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หกค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก เลขศูนย์ห้า สี่สิบเก้า ยี่สิบแปด หกสิบสอง นะคะ แล้วก็ สิบสาม โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ